สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีกรกฎแม่ธาตุน้ำกับเรื่องราวของงานเงินความรัก เมื่อดาวราหูย้าย ใครไหนว่าเราจะมีกันตลอดไปนะคำว่าตลอดไปไม่มีจริงนะคะ มีแต่ความสม่ำเสมอค่ะ ไม่ว่างานเงินและเรื่องราวของความรักค่ะ มาเริ่มกันที่คนโสดค่ะ ใส่ว่าสิบ่ทิมกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป คนโสดค่ะ The Death The Fool หนึ่งไม้ หนึ่งดาบ The World The Tower สองเหรียญ คนโสดค่ะ The Death ตัวแทนของท่านกาลเวลา ทุกสิ่งไม่มีอะไรมาแล้วไม่ไปนะคะ ไม่ไปไม่มี ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวชาวกรกฎแม่ธาตุน้ำ ดาวตัวแทน การเปลี่ยนแปลงค่ะ ทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเช่นนะคะ ไม่ว่ากิจวัตรประจำวันการกระทำนะสิ่งที่ลงมือทำนะนี่ก็ไปเกี่ยวข้องกับการเดินทางไกล การผจญภัยของชีวิต ก็ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ กาลเวลามาบอกให้รู้ คนโสดสิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะ ถ้าเป็นเรื่องราว ของ หุ้นส่วนคู่ค้า คู่รักคู่ครองการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม เป็นดวงของคนมีประสบการณ์ พบแล้ว ก็ต้องจาก ไม่ว่า จากเป็นหรือจากตาย คนโสดมีประสบการณ์ค่ะ ได้เริ่มต้นใหม่ มีโอกาสได้ รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆ ด้วยประสบการณ์ ความหนักเหน็ดเหนื่อยยาก ผ่านวันเวลามา ผ่านการ เดินทางของชีวิต การเปลี่ยนแปลง อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ การงานการอาชีพอันนี้ก็ การลงทุนการงานการค้า เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนการเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วม ถ้า จะหยิบยืม การเงิน ก็ ไม่ได้คืนนะคะ ฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบ เป็นเรื่องราวของ การลงทุนมีความเสี่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปได้เรียนรู้ สัจธรรม การวิบัติผ่านพ้นไป ให้ความหวังกำลังใจตนเอง ไม่ท้อถอยนะคะ ฟื้นคืนชีพ ด้วย ปัญญาแก้ไขปัญหาได้ดีค่ะ คนโสด ก็ได้ ประสบการณ์ ขจัดสิ่งเก่าๆรกรุงรังออกไปอันนี้ ได้ใช้กรรมเก่าจบไปแล้วนะคะแต่ถ้าจะหมุนมาใหม่นี้ ก็ต้อง ระมัดระวังเดินหน้าต่อไป ด้วย การ พอใจในสิ่งที่มีนะไม่ประมาทค่ะ นะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับ ผลประโยชน์การเงิน สิ่งตอบแทน การเงินและเรื่องราวส่วนตัวค่ะ สิ่งที่จะนำติดตัวไปได้ ก็คือ ความมั่นคง ของชีวิต ที่ได้ใช้ ชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะวันไหนสำคัญที่สุดนะก็คือวันนี้นะคะ คนโสด ได้ประสบการณ์ มากมายค่ะ Power เป็นผู้มีพละกำลังนะคะ ดูแล ตนอื่น ดูแลตนเองก่อนนะ มีพละกำลัง ไม่ทำร้ายตน ไม่ทำร้ายใครนะคะ เป็นผู้ มีพลัง ในความ มั่นคง ของการเงินรายได้ เศรษฐกิจค่ะ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป มาพบเจอกัน เป็นประสบการณ์ ชีวิต ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้นะคะ การได้เสี่ยงได้ลองได้รู้ ทำให้มีประสบการณ์ค่ะ อันนี้ก็มาดูคนมีคู่นะคะ อัศวินหนุ่มถือไม้ The Magician คนมีคู่ค่ะ ทางไกลค่ะ การติดต่อการเดินทางค้าขายกับคนต่างถิ่น มีไอเดียสร้างสรรค์งานติดต่อค้าขายกับคนต่างถิ่นที่ค่ะ สร้างสรรค์ผลงานค่ะ8ถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบ เดินทางไกลค่ะ ร่วมกันกับเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม ราชินีพระจันทร์ ติดต่อค้าขาย อันนี้ก็ตนเองเลยค่ะพ่อปู่แม่ปู่ผู้ยินดีรับใช้บริการ มีบุญเก่านะคะ จิตใจดีใจเย็นถูกฉลกโชคเฉลากับงานสตรี งานจินตนาการสร้างสรรค์อัศวินหนุ่มถือถ้วยอันนี้ก็ตกหลุมรักในงานศิลปะ จิตใจดีอ่อนโยนใจเย็น อันนี้ก็บุญเก่านะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายได้รับการสนับสนุนเดินทางไกลร่วมกันกับ เพศตรงข้าม คนรักคู่ครองคู่ค้า10หมายทำงานหนักเหน็ดเหนื่อยตกหลุมรัก โชคดีกับงานมีโอกาสได้สร้างธุรกิจใหญ่โตของตนเองไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครนะ เป็นคนที่ ได้พบรัก ไม่คาดฝันกับคนต่างถิ่นนะพบกันโดยไม่คาดคิด มีไอเดียทางไกลมีแรงกระตุ้นส่งไปที่ การติดต่อค้าขายคนต่างถิ่น การงานอาชีพสำเร็จนะคะ ต้องอยู่ไม่ติดที่ค่ะ พ่อปูแม่ปูนะคะ คนมีคู่นี้ จันชมรูพุธนงเยาว์นะมีเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อน ใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาตินะโดดเด่นนะได้รับการดูแลอุปถัมภ์จากสตรีแม่แม่นารีอุปถัมภ์นะได้ลาภการเงินที่ส่งกระแสไปถึงหุ้นส่วนมาร่วม การงานอาชีพค่ะ อันนี้เคียงข้างกันไม่ทอดทิ้งกันค่ะ ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิฮักแพงกัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป เป็นคนเฉลียวฉลาดนะหัวคิดทางการค้าคล่องค่ะ เจรจาได้หลายภาษา innocent ค่ะ ร่าเริงสดใสค่ะ อบอุ่นด้วยมิตรภาพ เริ่มที่ตนเอง บางคนใกล้ชิดและแวดล้อม เป็นนักเดินทางการค้าทางไกลสำเร็จค่ะโชคดีค่ะ